คำว่า stand alone เนี่ยคือเขาแยกออกมาจากตัวบ้านนะครับ Metal Sheet PU คืออะไรก็คือ Metal Sheet บวกด้วยฉนวน Polyurethane นะครับแบบนี้เราเรียกว่า WPC แบบเซาะร่องนะครับผมใช้ WPC ของยี่ห้อ RO WPC นะครับผมตรงนี้ต้องบอกว่างานของช่างปองนะครับแข็งแรงมั่นคงแน่นอนนะครับผมมันก็จะให้ความรู้สึกสวยงามแบบนี้และยิ่งมีผนังแบบนี้โอ้สุดยอด ครับสวัสดีครับผมช่างปองนะครับช่างปอง Papa Roof นะครับผมวันนี้ผมมาอยู่กันที่บ้านสร้างเองนะครับเป็นบ้านที่ใช้พักผ่อนหย่อนใจสไตล์รีสอร์ทนะครับผมลูกค้านะครับพอดีว่ามาพักผ่อนที่บ้านแล้วตอนนี้นะครับยังไม่มีหลังคาบังแดดบังฝนกันเลยนะครับผมทีนี้ก็เลยนี่เลยครับช่างปองจัดให้นะครับเป็นหลังคาสำหรับบังแดดบังฝนแบบนี้เรียกว่า stand alone นะครับเพราะว่าคำว่า stand alone เนี่ยคือเขาแยกออกมาจากตัวบ้านนะครับเขาไม่ได้ไปอยู่ connect หรือติดกับตัวบ้านเลยนะครับแยกออกมาอยู่โดดๆของเขานะครับผมหลังนี้นะครับผมด้านบนเนี่ยเป็นหลังคาเมทัลชีท PU นะครับ Metal Sheet PU คืออะไรก็คือ Metal Sheet บวกด้วยฉนวนโพลียูรีเทนนะครับกันเสียงนะครับผมกันแดดกันความร้อนได้ประมาณหนึ่งนะครับผมด้านบนเขาก็เป็นแผ่นเหล็กรีดเนาะส่วนด้านท้องด้านใต้เขาอีกทีนึงเนี่ยเขาก็จะเป็น PVC ปิดใต้ท้องอีกทีหนึ่งนะครับผมในส่วนของท้องตอนนี้นะครับตีฝ้าเมทัลชีทลายไม้ปิดเอาไว้แบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าฝ้าเมทัลชีทลายไม้นะครับตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาให้ความรู้สึกเหมือนเป็นมี texture แบบลายไม้นะครับผมแล้วก็สามารถติดไฟริบบิ้นเข้าไปในร่องแบบนี้ได้นะซึ่งลูกค้าเนี่ยติดไฟริบบิ้นถึง5เส้นเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับก็นี่นะครับสว่างมากเลยนะครับแล้วไฟก็เป็นแสง warm white นะครับหรือว่าเป็นไฟแสงส้มนะครับก็ให้ความรู้สึกนวลสวยแบบนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะมีสวิตช์ในการเปิดปิดไฟนะครับผมเนื่องจากว่าบางทีนะครับถ้าเกิดกลับมาเย็นหรือดึกอย่างเงี้ยนะครับผม timer จะทำหน้าที่เป็นตัวเปิดตามเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับอย่างเช่นตรงนี้เรากำหนดไว้ที่6โมงเปิดนะครับพอปิดก็ปิด6โมงเช้านะครับผมตอนเช้ามันก็จะปิดอัตโนมัติเลยนะก็จะได้ไม่ต้องกลัวว่าเราจะลืมเปิดปิดนะครับเพราะว่าตัว timer จะทำหน้าที่เปิดปิดให้เองนะครับผมตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเรามีผนัง WPC ปิดเป็น partition เอาไว้อีกทีนะแบบนี้เราเรียกว่า WPC แบบเซาะร่องนะครับผม WPC ก็คือ Wood Plastic Composite นะครับผม Wood ก็คือไม้ P คือพลาสติกเมื่อเอามาผสมกันก็คือเศษไม้บวกพลาสติกก็ได้เป็นวัสดุใช้ทดแทนไม้นะครับ WPC แบบนี้นี่เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่า WPC เนี่ยเขาก็มีความสวยงามนะแล้วก็ texture ของเขาเนี่ยครับเขาก็จะมีในส่วนของร่องของอะไรพวกนี้ครับที่เขาทำเป็นลายเป็นร่องออกมาสีเขาก็จะมี texture ที่ค่อนข้างจะไม่ได้สม่ำเสมอหรือเรียบไปเป็นแผงเดียวกันเลยนะครับเพราะจะเป็นสีที่กระจายกันออกไปนะครับมีเข้มมีอ่อนแบบนี้เรียกว่า WPC สีไม้สักนะครับอันนี้ผมใช้ WPC ของยี่ห้อ RO WPC นะครับผม ROWPC เนี่ยเขามี WPC ให้เลือกมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีสักสีอ่อน สีเข้มสีอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถเข้ามาดูได้ที่โชว์รูมเขานะครับนี่ที่อยู่ตรงนี้นะครับที่ผมจะลงเอาไว้นะครับแล้วตรงนี้ผมลงไมโครพายไว้ถึง 5 หลุมกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเสาคู่หน้านะครับผมลงไว้ 2 แต่ด้านหลังเนี่ยผมลงไว้3นะครับที่ลงไว้ 3 เพราะว่าตรงกลางเนี่ยผมลงไว้สำหรับรับระแนงด้วยเพราะถ้าเราไม่ตั้งเสารับตรงกลางเนี่ยตรงกลางมันอาจจะตกหรือหย่อน แล้วมันจะมีอาการโคลงได้นะครับในเรื่องของผนังบางทีไปกดไปดันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันโคลงได้ แต่เรามีเสารับอย่างนี้แข็งแรงหายห่วงครับผมตรงนี้ต้องบอกว่างานของช่างปองนะครับแข็งแรงมั่นคงแน่นอนนะครับผมเสาเนี่ยเป็นเสาแบบชุดใหญ่นะครับแต่ว่าเราใช้4x4ตรงกลางท่อนเดียว ส่วนด้านหลังเราก็ลงเป็นเสา4x4ไว้ปกติเลยนะครับผมเพราะว่าเราโชว์กันแค่เสาคู่หน้าเท่านั้นนะครับส่วนรางน้ำนะ เนื่องจากเป็นโครง stand alone น้ำเราเททิ้งไปทางด้านหลังมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอันนี้เป็นส่วนของด้านหลังนะครับก็คือผนัง WPC เนี่ยอยู่ข้างหน้ารางน้ำแบบนี้นะครับผมข้อดีก็คือว่าเวลาเรามองเข้ามาจากด้านหน้าครับก็คือจะเห็นความเรียบเนียนของผนัง WPC ทั้งหมดไม่มีท่ออะไรมาเกะกะให้เห็นนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับหลังคาแบบ stand alone นะครับผมที่แยกออกมาจากโครงจากตัวบ้านนะครับผมก็ถ้าสนใจจะทำงานหลังคาสวยๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ช่างปองนะครับ 0969822424 นะครับหรือแอดไปที่ Line @tw09 นะครับช่างปองยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับช่างปองเชี่ยวชาญจริง ไม่ทิ้งงานรับประกันนานและก็งานมีคุณภาพนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ